ถุงเงินทำอะไรอ่ะ ถุงเงิน ไอ้เต้า ถุงเงิน มา มา จะไปไหมเนี่ย ฮะ มาเร็วๆ น่าฟิน เกาไข่แล้วน่าฟินมาก มา มานี่ ถุงเงินจะไปไหน หืม จะไปไหน เดี๋ยว ปะ ปะ มานี่ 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 ไปไหนอะ มา มา ไปไหน โอ้ย มา มาพี้แหม เล่นแต่อยู่หม่องเก่า มา มาพี้ เร็วๆ เร็วๆ มา มา เออ โอ้ย ฮะ จะขึ้นไปหาพ่อเหรอ ขึ้นมานี่ ขึ้นได้ไหม มา ขึ้นมานี่ มานี่ ถุงเงิน มานี่มา อย่าเข้าไป ออกมา ออกมานี่ ขึ้นมาเนี่ย มานี่ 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 ขึ้นมา ถุงเงินมา ถุงเงินตัวนี้ ขนม ถุงเงิน ถุงเงินตัวนี้ ป๊าด บ่สนใจเลย ถุงเงิน ขนม ดูขนม ขนม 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 จะไปไหน เนี่ย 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 โอ๊ย โอ๊ย เนี่ย เนี่ย ขนมเนี่ย จะไปไหน ถุงเงินจะไปไหน